ฉันมานี่ก็เพราะว่าจะมาเป็นภรรยาให้เธอเนี่ย
มาทำอะไรที่นี่ มิยามะซัง
บอกแล้วไง ฉันจะเป็นภรรยาเธอ
สาวน้อยน่ารักเป็นที่หลงใหลของทุกคนในชั้นเรียนกลับมาโผล่อยู่ที่บ้านผม ผมชื่อยูสึเกะมาเอดะเด็กมัธยมปลายอะไรนะ นี่เล่นตลกอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ใจร้าย ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยอะ
ผมที่เป็นเด็กเนิร์ดแถมโสดมาทั้งชีวิตแต่ตอนนี้กลับมีภรรยาแล้วชิฮิโร่นิยามะเด็กสาวที่เรียนห้องเดียวกันทั้งเก่งและมีความสามารถคนแบบนี้ดีเกินไปสำหรับผมเรียกได้ว่าเธออยู่คนละโลกกับผมเลย แต่ตอนนี้เราใช้ชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกัน ไงยูสเกะทำหน้าเซ็งเหมือนเดิมเลยนะนายน่ะ <sighs> อิเคเทรุนี่คือเทรุยุกิอิเคดะ หรือที่รู้จักกันในชื่อของอิเคเทรุ อิเคเทรุในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเท่หรือเจ๋งนายนี่เป็นคนหล่อที่สุดในรุ่นเราและก็ป๊อปจนน่ารำคาญด้วยซ้ำเขาชอบกลั่นแกล้งเด็กเนิร์ดอย่างผมแต่เล่นบทบาทคนดีต่อหน้าสาวๆพวกผู้ชายไม่ค่อยชอบเขาหรอกแต่เหมือนจะไม่ได้กระทบอะไรตราบใดที่สาวๆยังชื่นชอบเขาอยู่นะเป็นอะไรไปหรือเปล่าไอเด็กหน้าห้อง นั่งมองชิฮิโร่จังแล้วก็หน้าแดงซะด้วย เปล่าผมไม่ได้มองเธอสักหน่อย มา จริงๆแล้วใครจะมองเธอก็คงไม่ผิดหรอกมั้ง นั่นสินะ แต่เธอคงไม่ชอบให้พวกเนิร์ดอย่างนายมานั่งจ้องแบบนี้นะ ว่าไหมล่ะรู้แล้วล่ะนะ อิเคทารุจะทำหน้ายังไงกันนะถ้ารู้ว่าเราอาศัยอยู่ด้วยกันแต่ก็แน่ล่ะความลับแบบนี้ผมคงไม่พูดออกไปหรอก
ทั้งคู่คุยอะไรกันอยู่เหรอ
คือแบบนี้นะนายนี่เอาแต่จ้องเธอฉันก็เลยมาเตือนอยู่นี่แหละ
อย่างนั้นเหรอ ที่จริงฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ อิคิดะคุง อย่าแกล้งยูสุเกะคุงเขาเลยเถอะนะ โอเคไหม
อิเกทารุก็ทำตามแค่เพราะเขาชอบจิฮิโร่เท่านั้นแหละ <laughs> ฉันไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ อิเคเทรุตามจีบจิฮิโร่มาสักพักแล้วหมอนั่นก็แค่อยากเก็บแต้มเพิ่มเพียงเท่านั้นหมอนั่นตามจีบเธอตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาเรียนเลยล่ะแต่เธอก็ไม่ได้มีท่าทางสนใจหมอนั่นเลยสักนิดเฮ้ยนี่แกหัวเราะอะไรฟะอ๋อ เปล่าเนี่ย ผมทำงานพาร์ทไทม์ที่คาเฟ่หลังเลิกเรียนที่จริงทางบ้านก็ส่งเงินให้อยู่ล่ะแต่มีเผื่อไว้ก็ไม่เสียหายใช่ไหมล่ะเฮ้ยยูสุเกะเช็ดโต๊ะ3ด้วยมีสมาธิมากกว่านี้หน่อยขอโทษครับทำเดี๋ยวนี้เลยครับไม่เคยคิดจะหางานเพิ่มเลยตั้งแต่ก่อนชิฮิโร่จะมาอยู่ด้วย ก่อนหน้านั้นอยากจะใช้เงินยังไงก็ใช้ไป จะว่าไปแล้วก็คิดถึงช่วงเวลาแบบนั้นจังเลยแฮะหลังกลับจากงานพาร์ทไทม์ผมก็ได้กลิ่นอะไรหอมๆตั้งแต่เข้ามาในบ้าน
มาแล้วเหรอยูสุเกะ
กลับมาแล้วล่ะชิฮิโร่กินอะไรหอมจังเลย มื้อเย็นนี้เรากินอะไรกันหรอ
นี่ พูดถึงแต่อาหารเลยนะ ลืมไปหรือเปล่าต้องทำยังไงก่อนนะ
อ๋อขอโทษที หิวจนลืมน่ะมานี่สิ เราจะกอดกันทุกครั้งที่กลับมาถึงบ้านใช้เวลาสักพักเลยละกว่าจะชิน แต่ถึงอย่างนั้นใจก็ยังเต้นแรงทุกทีอยากรู้ไหมล่ะว่าคนเนิร์ดๆอย่างผมอาศัยอยู่กับชิฮิโร่ได้ยังไง เรื่องมันเริ่มตั้งแต่3 เดือนที่ผ่านมามาทำอะไรที่นี่มิยามะซัง
บอกไปแล้ว ฉันจะมาเป็นภรรยาของเธอ
อะไรนะ นี่เล่นตลกอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ใจร้าย ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย
ผมก็เลยรีบโทรหาพ่อแม่จากนั้น ภรรยาผมอยู่ที่นี่แล้ว
อ้าวจำชี่จังไม่ได้เหรอ
ชี่จัง
จำไม่ได้หรอกเหรอ เธอก็คือสาวน้อยที่แกเคยชอบตอนอยู่อนุบาลไงล่ะ
ชี่จัง ชี่จัง ชี่จังจำได้แล้วสมัยอนุบาลเคยมีเด็กสาวคนหนึ่งที่ผมเคยเล่นด้วยกันตลอดเวลาแต่ก็จำได้แค่ว่าเธอชื่อชี่จังถ้าอย่างนั้นชี่จังก็คือชิฮิโร่นิยามะอย่างนั้นเหรอ
พ่อแม่ของเธอกับพวกเรานะสัญญากันว่าจะให้พวกเธอแต่งงานกันตอนโตขึ้นยังไงล่ะ เธอนะเป็นคู่หมั้นแกนั่นแหละ
อะไรกันเนี่ยนี่มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอผมทำไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ ดีออกไม่ใช่เหรอ เห็นรูปชี่จังเดี๋ยวนี้ก็โตเป็นสาวแล้วด้วย ได้ยินว่าเธอทำงานบ้านเก่งมากด้วยนะ
ผมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น พวกเราเพิ่งจะอยู่มัธยมกันเองนะผมยังไม่เคยมีแฟนมาก่อนด้วยซ้ำแล้วจู่ๆเธอก็โผล่มาบอกผมว่าเป็นภรรยาผมเนี่ยนะ
พ่อแม่ของฝั่งนู้นเขาก็เห็นด้วยนะ ถ้าจะปฏิเสธไปก็ออกจะเสียมารยาท ยังไงก็ลองใช้ชีวิตด้วยกันดูก่อนไม่ได้เหรอ
บ้าหรือเปล่าพ่อกับแม่ก็อาศัยอยู่กับผมไง
โอ้ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะ ตอนนี้พ่อของแกกับแม่นะอยู่ที่ฮอกไกโดนะ เราจะมาอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นบ้านทั้งหลังก็เป็นของแกแล้ว
ฮะก็นั่นแหละครับสาเหตุที่ผมถึงได้มาใช้ชีวิตร่วมกับสาวสวยที่น่ารักที่สุดในโรงเรียน เธอรู้มาก่อนไหมว่าเรามั่นกันแล้วเนี่ย
อืม รู้สิ ตอนแรกก็รู้สึกโกรธ รู้สึกโกรธอยู่นิดหน่อยเลยเลยนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าฉันนะอยู่ตรงนี้มาตลอดเลยล่ะ
<laughs> ขอโทษจริงๆนะแค่ไม่เคยคิดนะว่าชี่จังจากอนุบาลจะมาเรียนอยู่ห้องเดียวกันแถมยังโตมาน่ารักขนาดนี้อีก
น่ารักเหรอ
อ่ะขอโทษเผลอหลุดปากไปน่ะจากนั้นผมจึงค่อยถามเธอว่าทำไมถึงไม่บอกกันตั้งแต่แรก
ก็ฉันอยากให้คนที่ฉันรักสังเกตเห็นเองนะสิ
รักงั้นเหรอจะว่าไปก็พอจะคุ้นๆอยู่บ้างนะ ช่วงที่ผมไปทำงานในห้องสมุดเธอก็มาสมัครเป็นบรรณารักษ์เช่นกัน และเธอก็เข้ามาคุยด้วยเป็นประจำแม้ว่าผมจะเป็นเด็กเนิร์ดคนหนึ่งพวกผู้ชายอิจฉากันมากเลยล่ะ แต่ชิฮิโร่เองก็คงพยายามทำให้ผมสังเกตเห็นความใส่ซื่อของผมทำให้มองข้ามเรื่องนี้ไปซะสนิท เธอบอกว่าเธอหลงรักผมมานานแล้ว
ขอโทษนะ เข้าใจว่ามันกระทันหันมากเลยล่ะ
ไม่เลยฉันดีใจมากเลยล่ะฉันขอโทษจริงๆนะ
จริงเหรอ งั้นฉันก็อยู่ที่นี่ได้นะสิ
ใช่แล้วล่ะถ้าเธอต้องการนะ นิยามะซัง
เรียกฉันว่าชิฮิโร่ได้เลยนะ และก็อย่างที่บอกนะ
ชิฮิโร่กอดผมแทนการบอกว่าเธอคือภรรยาของผมจากนั้นเราจึงเริ่มใช้ชีวิตด้วยกัน ชิฮิโร่เป็นคนรอบคอบและเตรียมทุกอย่างให้ผมเสมอ และเธอก็กระตือรือร้นมากด้วย
ให้ฉันขัดหลังให้นะ
ฮะ
ฉันจะนอนอยู่ข้างๆนะ ทักทายยามเช้า จุ๊บ
บางครั้ง ก็ยังทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะแต่อยู่กับชิฮิโร่ก็มีความสุขดีแล้วจากนั้นไม่นาน ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากเราอยู่ร่วมกันมา3 เดือนนี่รู้หรือเปล่าที่เขาลือกันน่ะชิฮิโร่นิยามะอยู่กินกับผู้ชายแล้วนะได้ยินมาว่าเป็นเด็กเนิร์ดด้วยเนาะนั่นแหละมีข่าวลือกระจายออกไปว่าเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไงยูสุเกะ แกอยู่กับชิฮิโร่จังใช่ไหมล่ะ ไม่มีทางคนอย่างฉันเนี่ยนะ <laughs> พูดได้ดีนี่ เนิร์ดขี้เหงาอย่างแก จะไปคบกับคนอย่างชิฮิโร่จังได้ยังไงกัน ใช่ไหม ไม่ใช่แน่นอน <laughs> แต่ฉันมีรูปพวกแกอยู่ด้วยกันนะ บังเอิญจังเลยนะ ที่ดันไปเดินอยู่แถวบ้านพวกแก และเจอพวกแกเดินอยู่ด้วยกันพอดีเลย นายเป็นคนถ่ายรูปนี้เองอย่างนั้นเหรอนี่ ฉันเอารูปพวกนี้ให้แกก็ได้นะ แต่ฉันก็ยังเก็บไว้เหมือนกัน ถ้าชิฮิโร่ยอมคบกับฉันถ้าอย่างนั้น ฉันถึงจะไม่เอารูปพวกนี้ให้ใครดู แบบนี้นายจะว่ายังไงกันล่ะไม่มีทาง ถ้าจะบอกแบบนี้แล้วล่ะก็ อย่าหาว่าฉันไม่ได้มาเตือนละกันยังไงก็ตามถ้าโรงเรียนรู้เข้าจะว่ายังไงกันนะชิฮิโร่ วันนี้เธอควรกลับไปอยู่ที่บ้านก่อนนะ
ไม่ ฉันอยากอยู่กับยูสุเกะคุงนะ
แต่ทุกคนที่โรงเรียนจะรู้เรื่องของเรานะ
ไม่สนหรอกนะ ฉันนะไม่อยากให้เราอยู่ห่างกันไม่ว่าสักวันเดียวเลยล่ะ
ชิฮิโร่ดื้อกว่าที่คิดฮะ เธอคงผูกมัดตัวเองไว้กับผมตั้งแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรียนประถมซะอีก เธอคงไม่อยากอยู่ห่างจากกันอีกต่อไปแล้ว หลังจากที่เราได้มาอยู่ด้วยกันในที่สุดถ้างั้น จะทำยังไงดีล่ะ เราอาจถูกไล่ออกจากโรงเรียนก็ได้นะ แม้ว่าพ่อแม่ของเราจะยินยอม แต่นี่มันก็เป็นเรื่องที่ยอมรับกันไม่ได้หรอกเรายังเป็นเด็กมัธยมอยู่เลย เป็นแบบนี้แล้วก็เหลือแค่วิธีเดียวแล้วนะถ้างั้นนะชิฮิโร่ ลองฟังผมดูนะ นี่คือข้อเสนอ ไม่สิ มันเหมือนเป็นความมุ่งมั่นของผมมากกว่า
อะไรนะ ความมุ่งมั่นงั้นเหรอ
หลังจากนั้น2 วัน ชิฮิโร่และผมถูกเรียกไปที่ห้องครูใหญ่ เมื่อเราไปถึงก็เจออิเคเทรุและครูใหญ่อยู่ที่นั่นแล้ว งั้นก็เป็นเรื่องจริงสินะ ที่อิเคเทรุเป็นหลานของครูใหญ่ นายนั่นคงจะไปฟ้องครูใหญ่ละสิ แค่รอยยิ้มของหมอนั่นก็บอกชัดพออยู่แล้ว ผมจับมือชิฮิโร่และก้าวเข้าไป <laughs> เห็นไหมล่ะ พวกมันคบกัน แถมยังอาศัยอยู่ด้วยกันอีก นี่มันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ ว่าไหมครับ อิเคเทรุหัวเราะไปพลาง เอารูปให้ครูใหญ่ดู นี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหม ใช่ครับ ชิฮิโร่และผมอาศัยอยู่ด้วยกันครับ ชิฮิโร่บีบมือผมแน่นด้วยความกังวล ผมเลยหันไปยิ้มให้เธอรู้สึกมั่นใจ <laughs> นั่นไง พวกมันยอมรับแล้ว เด็กมัธยมอาศัยอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ ไม่น่าเชื่อจริงๆ ครูใหญ่ก็เริ่มเอ่ยปาก ไร้สาระสิ้นดี หือ ไร้สาระ ว่าไงนะคุณลุง เด็กมัธยมอาศัยอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ แล้วมันเป็นยังไงอย่างนั้นเหรอ อิเคดะคุง ฮะ ไม่แปลกที่อิเคทารุจะแสดงออกแบบนั้น เด็กมัธยมอาศัยอยู่ด้วยกัน ก็ไม่น่าเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ พวกเขาเป็นสามีภรรยากัน การอยู่ด้วยกันก็เป็นเรื่องปกติอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ อะไรนะ สามีภรรยา ใช่แล้วล่ะ พวกเราเป็นสามีภรรยากัน พวกเราไปที่ศาลากลางเมื่อวานนี้ แล้วก็จดทะเบียนกัน ภายใต้การยินยอมของพ่อแม่ทั้งสองฝั่ง พวกเราจึงเป็นคู่สมรสกันอย่างเป็นทางการ และรายงานเรื่องนี้ให้โรงเรียนรับทราบเรียบร้อย พวกแกเป็นแล้วเหรอ พวกเราเป็นคู่สมรสกัน เนาะชิฮิโร่
ใช่แล้วล่ะ แล้วเราก็รักกันมากด้วย
และเหลือเชื่อจริงๆ คนที่ไร้สาระจนน่าเหลือเชื่อก็คือแกตั้งหากล่ะ แล้วนั่นก็เป็นรูปที่แอบถ่ายมาถูกต้องไหม ดูเหมือนแกจะมีปัญหาเข้าแล้วนะ อะไรนะ ครูใหญ่หันมาขยิบตาให้พวกเรา ตอนที่อิเคทารุไม่ทันสังเกต ผมดีใจจริงๆ ที่ครูใหญ่เข้าใจพวกเรา ข่าวการแต่งงานของพวกเรา แพร่กระจายไปทั่วโรงเรียน แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถึงจะมีการล้อหรือแซวกันบ้าง เพราะชิฮิโร่ก็มีคนชอบมากมาย แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น
ยิ้มอะไรอยู่งั้นเหรอ
ก็ทุกคนรู้เรื่องเราหมดแล้วนะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะ
มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่เลยแฮะ ที่จะคบกันแบบเปิดเผย และทุกคนก็อิจฉาเรา จริงสิ ผมมีอะไรจะให้ด้วยนะ อยู่นี่ไง
เอ๊ะ นั่นมัน
ผมยื่นแหวนแต่งงานออกไปให้เธอ ผมอยากจะให้อะไรกับเธอ เป็นตัวแทนความรู้สึกที่ผมมีให้ แม้ว่าเราจะแต่งงานกันไปแล้วก็ตาม ที่ผมทำงานหนักมาตลอด3 เดือน ก็เพื่อสิ่งนี้แหละ มันอาจจะเป็นแหวนที่ไม่ได้มีราคาอะไร แต่มันก็คือเงินเดือนทั้ง3 เดือนเลยนะ ให้ผมได้เป็นคนถามบ้างนะ คราวนี้ แต่งงานกับผมนะ
ดีใจจังเลย แต่งค่ะ ฉันรักเธอนะยูสุเกะคุง
ผมสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเธอตลอดไป ในขณะเดียวกัน ผมก็กอดเธอไว้แน่นเลยทีเดียว